สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดียามเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็พา FC มาส่องเห็ดเหมือนเดิมนะคะ พา FC มาหาเห็ดนะคะ อุ้ย ออกอยู่เด้อพี่น้อง ไป ไปดู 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 นี่ค่ะ ป๊าด สามพี่น้อง สามดอกเรียงกัน งามขนาดเลยนะคะ งามขนาดเลยเนาะ ป๊าด ไม่ได้เอาใบตองออกเลยนะนี่ นี่ เห็นไหม สวยค่ะ สวย แล้วก็สาม แล้วก็สี่ดอกนะคะ นี่สี่ดอก นี่สี่ดอกนะคะ แล้วก็มาดูทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็ห้าดอก เอ้า อันนี้มัน เขาเรียกว่ามันอะไรนะ มันจะเป็นพันธุ์ต่อไปเนาะ ไหนเนาะ ตรงนี้ อุ้ย นี่ไง ตรงนี้ก็ โอ้โห นี่ไง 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 กำลังสวยเลยนะคะ FC นี่ สวยนะ สวย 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 ไปดูในป่ากล้วยสิ ในป่ากล้วยนั้นจะมีหรือเปล่า มาลุ้นกันว่าในป่ากล้วยนี้ จะมีเห็ดขึ้นไหมวันนี้ โอ้ย มีแต่เห็ดขาว เห็ดขาวดินกินไม่ได้นะคะ FC เห็ดแดงน้ำหมากเรา ไม่ขึ้นเลยวันนี้ ไม่มีสักดอก เอ้ย ไม่มีสักดอกจริงๆ สงสัยจะหยุดพักละมั้ง หยุดพักแล้วขึ้นใหม่เนาะ มาดูเห็ดถ่านของเรา เห็ดถ่านของเราก็เป็นปุ๋ยไปซะแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นใหม่นะคะ FC นี่มันก็เป็นกล้าพันธุ์เนาะ ย่อยสลายไปแล้วก็เป็นกล้าพันธุ์ มาดูห้องน้ำนะคะ ใกล้เสร็จหรือยังเนาะ ห้องน้ำเนาะ เออ เททับหลังแบบนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะคะบอก หรือแบบออกก็เสร็จ เอ้า บุญหลง เพื่อนรักของเลโก้ เออ นี่ไง อันนี้เขาบอกว่าเททับหลังอีกรอบหนึ่งก็เสร็จนะคะเนี่ย เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ แต่ว่าทางเดินเข้านี้ก็กว้างขวางนะคะ FC ไม่ต้องเดินชนกันเนาะ ไม่ต้องเดินชนกันค่ะ กว้างขวางดีนี่ แต่ว่ารอบนอกนะคะ เททับหลังแบบนี้แล้วก็เสร็จนะคะ แต่ห้องน้ำก็ไม่อึดอัดนะคะ ห้องก็ได้พอดีนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ คนอ้วนหรือว่าคนตัวเล็ก หรือว่าคนตัวสูง หรือว่าคนตัวเตี้ยก็เข้าได้สบายๆนะคะนี่ ไซส์ฝรั่งมาก็ได้ค่ะนี่ ดูดาด้า ไซส์ฝรั่งเข้ามาก็ได้นะคะ FC ก็ถึงบอกว่าพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ คือกำลังดีเนาะแล้วก็ คนตัวเตี้ยตัวสูงก็เข้าได้นะคะตัวใหญ่ตัวเล็กก็สบายค่ะ ถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยนะคะ เนาะถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยแต่ว่าอันนี้คือยังไม่สมบูรณ์นะคะ พอเสร็จจากทับหลังแล้วก็จะสาบนะคะ เห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งจะขึ้นไหมตรงนี้นะคะเห็ดแดงก็ไม่ขึ้น เห็ดผึ้งก็ไม่มีสักดอก มีแต่ดอกไม้สวยๆนะคะ เราจะมีส้มหล่นไหมวันนี้ วันนี้จะมีส้มหล่นไหมเอ่ย เดี๋ยวลองดูนะเผื่อเราเจอส้มหล่นอีก โอ้ยดอกไม้สวยมากเลยนะคะ FC ดอกสีขาว แล้วแงนมองขึ้นไปข้างบนนะไม่เจอนะคะแต่ว่า พอมันสุกแล้วมันก็หล่นลงมาเนาะ พอมันสุกแล้วมันก็หล่นลงมานะคะ แม่ดาได้2 ลูกแล้วเดี๋ยวจะกิน พา FC ชมดอกไม้ไม่มีเห็ดก็ชมดอกไม้เนาะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ เสียงนกส่งเสียงร้องเจี้ยวเจ้า ออกหากิน วันนี้โอ้โห ดู ท้องฟ้าแจ่มใสมากจ้า จ้า เฮ้ยอะไร เฮ้ยไปดู ไหนไหนไหน วิ่ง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  ไหน ไหน
มาดู มาดู
ดูอะไร
นี่มาดูอันนี้ไม่ใช่ดูอย่างอื่น
อ้าวคิดว่าดูเห็ด
นี่
นี่นะคะ FC แอนได้9 นาทีนะคะแอนก็ดีใจว่าครั้งแรก
9.10 9.10
นั้น
คนดู
FC ก็อยู่ให้แม่ดาสัก
เวลาดู
อ้าวไม่ได้9ก็ให้ได้8ก็แล้วกันนะคะ FC
เออเอาไปเดี๋ยวเปิดประตู
เนาะ ไม่ได้9ก็ให้ได้8ก็แล้วกันนะคะ อย่าให้น้อยหน้านะคะ เห็นแต่ของป้าไทยบ้านบอกว่าได้9ได้10เนาะ ถ้าเสร็จธุระก็จะได้กลับบ้าน เนี่ยแม่ดาตั้งหม้อข้าวไว้นะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นึ่งข้าวสวยสุกแล้วนะคะข้าวเหนียวก็สุกแล้วนะคะคิดถึงยายก็จะไปหายายก็ได้เพลงเขาร้องเห็นไหมคิดถึงยายก็จะไปเยี่ยมยาย
เออเออเออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดถึงลูกถึงหลานด้วยเนาะก็ไปอุ้มน้องออมสินสักหน่อยนึงนะคะคิดถึงนะ
เออเออ เออเอาไปกี่วัน
3 วัน
ไป3 วัน
ค่ะไม่นานหรอกค่ะ
3 วันเหมือนกับ3 เดือน3 ปีเนาะ
3 วัน
เออ
ไป3 วันค่ะไปไม่นานค่ะ ก็คิดถึงทางนี้ก็ฝากลูกๆหน่อยเด้อ
อืม
<laughs>
นะลูกทางนี้เขาก็มีคนดู
ไม่ลูกทางโน้น
ว้า
ลูกทางโน้น
อ๋อแล้วอาหารมันอยู่ตรงไหนล่ะ
อาหารก็จะห้อยไว้แถวนั่นแหละ <laughs> ห้อยไว้แถวข้างหน้านั่นแหละ
เออเออห้อยนะ
เออห้อยไว้
อย่าไปไว้ในบ้านนะฉันไม่เข้าบ้านนะ
เออ จ้าเดี๋ยวเงินล้านหาย
เออ เออเดี๋ยวเงินล้านเธอหายแล้วฉันขี้เกียจรับผิดชอบ
<laughs> เออ
อ่า
น้องออมสินก็คิดถึงยาย
อ่าแล้วฝากงานอะไรอีกฝากงานอะไรอีกฝาก
นะ เปิดประตู อ๋อบ้านป้าอ้วน
เอออ่ะ อ๋อฝากงานเปิดประตูงานกุญแจมา
อืม
แล้วไปเปิดแล้วยังอีกสองอันน่ะ
ยังเดี๋ยวจะไปเปิดเออ
อ่าเดี๋ยวค่อยคืนแล้วค่อยมอบให้แล้วกันอ่ะแล้วฝากอะไรอีก
บ้านป้าอ้วน
อ๋อบ้านป้าอ้วนนะคะช่วงดาด้ามาอยู่
เออ ก็ทำเบาๆไปก่อนนะ
จ้าโอ้
ตัดหญ้ารอไปก่อน
โอ้ไม่เป็นไรทำได้หมดแหละสดชื่นนะ
<laughs>
<laughs> นะไม่เป็นไรนะเพราะว่า
ตัดหญ้ารอไปก่อนนะ
ถ้ารอดาด้าเดี๋ยวขี้เกียจมันก็จะเยอะ
เอ
<laughs> เออ
อเยอะจริงๆด้วยนะวันหนึ่งมันก็โอ้ยหลายรอบเหมือนกันนะ
เออ เยอะนะ
อืม
เออ นั่นแหละ
เราจะ
เราต้องไปกวาดตลอดถู
เราจะกำจัดยังไงเราจะกำจัดยังไง
มันจะประหยัดไม่ได้หรอกมันเป็นธรรมชาติ
เราจะไล่มันไปยังไง
ขนาดเราซื้อน้ำยามาเรายังเอามันไม่อยู่เลยที่บ้าน
เออ เนาะ มีกลิ่นอะไรบ้างที่มันไม่ชอบ มีกลิ่นอะไรบ้างที่มันไม่ชอบ
เราต้องไป search ดู
เออหรือว่าไปซื้องูปลอมมา หรือว่าไปซื้องูปลอมมา
เรานั่นแหละจะตกใจเอง
<laughs> ทำความสะอาดไปแล้วตกใจโอ้ยงูเดี๋ยว
ใช่เราน่ะจะหลอนเองไม่ใช่จิ้งจกจะหลอนนะ
เออหรือว่าซื้อตุ๊กแกมา
เราเนี่ยจะไม่ได้งานเลย ฮะ
หรือว่าซื้อตุ๊กแกมา
นั่นแหละฉันยิ่งกลัวใหญ่เลยอย่าเลยเธอ
เอาอะไรก็ไม่ได้
โอ้ยพูดแล้วขนลุกเลยอุ้ย จริง
ตุ๊กแก
อุ้ยเป็นคนที่กลัวมาก
เนาะ
เออ
FC มีคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าจะแก้ไขยังไงจิ้งจกจะให้ไล่มันออกจากบ้านนะไม่ให้มันมายึดครองบ้านนะ
เออ อืม
<laughs> เราจะไล่มันไปยังไง
อ่ะนี่ค่ะดาด้านะก็จะกลับฝากงานไว้นะ ค่ะฝากงานไว้
ก็กลับไปเยี่ยมยายค่ะคุณยายก็อายุ87แล้วไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับเรา
อืม ได้นานสักเท่าไหร่
อีกกี่ปีเออ
มีโอกาสก็แวะเวียนไปดูท่านบ้างเขาเรียกว่าลูกต้องไปแสดงความกตัญญูต่อบิดา
จ้ะ อืม
มารดาที่ยังอยู่
ไม่คือท่านน่ะท่านก็รอคอยสะเง้อสะแงะว่าเออคือไปหาลูกหาหลานไม่ได้แล้วเนาะ
อ่า จ้ะ
ก็จะเง้อสะแงะว่าเออเมื่อไหร่เนาะลูกจะแวะมาหาลูกที่อยู่ทางบ้านเขาก็แวะไปอยู่ประจำอยู่
อืม จ้ะ
แต่ว่าเราอยู่ไกลก็แกก็คิดถึงหน่อยเพราะว่านานๆไป
เออ เออ
เออไม่ได้ไปบ่อยเหมือนคนที่อยู่ใกล้
จ้ะ
คนที่อยู่ใกล้เขาก็จะส่งเช้าบางทีก็เย็นเนาะเออไปส่งกับข้าวมีแนวอยู่แนวกินอะไรก็เอาไปส่งให้เนาะแต่เราอยู่ไกลแกก็จะเงอมองว่าเออ
เออ เออ จะเงอเมื่อไรเนาะดาจะมาเนาะ
เมื่อไหร่จะมา เออวันนั้นโทรศัพท์ที่คุณแม่เพชรสมรซื้อให้แกก็โทรแล้วก็แกก็บอกว่าเออมีเงินก็เอามาแบ่งใช้บ้างเด้อ
อะไรเงี้ย เออ <laughs>
<laughs> ก็ให้
อ่ะ โอเค
ไปทีก็ซื้อนมซื้อขนมไปให้แหละให้ก็ให้ไม่เยอะหรอก400
อืม อืม
500
เอาที่เราสะดวก
จ้าเพราะว่า
อ่ะ ดาด้าถือว่ายังโชคดียังมีแม่อยู่เนาะ
เนี่ย ค่ะ นั่นแหละก็ท่าน
เออ เอสแอนนี่ คือตอนนี้เราพอที่จะ เลี้ยงดูหรือว่าซื้อของกินอร่อยๆให้แกแกก็ไม่อยู่เนาะ
นั่นแหละ
เราเห็นดาด้าแล้วเราก็
เอ้า
คิดถึง
ตอนนั้นน่ะ
อืม
แอนตอนนั้นน่ะพ่อน่ะ ตอนที่พ่ออยู่เนาะเราไม่มีเงินนะคะ
อืม
กินอะไรแกก็บอกว่าอร่อย
อืม
ทำไมไม่ซื้อมาเยอะๆแล้วตอนนั้นเราไม่มีเงินแต่ตอนนี้เราก็พอมี
อืม
ไม่ถือว่าเยอะแต่ก็พอมีซื้อนะแต่ท่านก็ไม่อยู่แล้ว
จ้ะ อืม
ก็ได้แต่ทำบุญให้นั่นแหละ
นะรีบมาเร็ว คลิปเด็ด
<laughs>
ลาแล้วจำปาดง
เอายี่ยัง3 วัน
ลาแล้วจะลาวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มาเร็ว โอ้